หวิดวุ่น เอฟ ซี ลุงพลป้าแตน ประทะปู่มหามุนี แฟนคลับลุงพลป้าแตน กองทัพสื่อมวลชน ยูทูบเบอร์ กองเชียร์ แม่น้องชมพู่ แห่ปักหลักรอลุ้นคำพิพากษา มีจังหวะหนึ่ง แฟนคลับลุงพลป้าแตน เกือบปะทะกับปู่มหามุนี เพราะมีการนำพวงหรีดมาให้ลุงพล เมื่อวันที่ ยี่สิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ความวุ่นวายนี้เกิดขึ้น หลังนายชัยรัตน์ ยอดพรหม หรือปู่มหามุนี ได้นำดอกไม้ลักษณะคล้ายกับพวงหรีด พร้อมกับมีข้อความที่เขียนว่า ให้กำลังใจลุงพลป้าแตน มายืนรอที่จะมอบให้นายชัยพลวิภา หรือลุงพล และนางสมพรหลาโพ หรือป้าแตน ที่บริเวณหน้าศาล ทำให้มีทีมงานของลุงพลเกิดไม่พอใจ จากนั้นมีแฟนคลับของลุงพลเข้ามาต่อว่าและมีการปะทะคารมกัน จนเกิดเหตุชุลมุน จนมีผู้สื่อข่าวต้องไปแยกทั้งสองฝ่ายออกจากกัน โดยบรรยากาศที่หน้าศาลมุกดาหารคึกคักมาตั้งแต่เช้ามืด มีกองทัพสื่อมวลชนทุกแขนง และยูทูบเบอร์กว่าร้อยชีวิต มาปักหลักรอทำข่าว คดีลุงพลน้องชมพู่ตั้งแต่เช้ามืด โดยมีตำรวจและฝ่ายรักษาความปลอดภัยมากกว่าสิบนาย เข้าคุมเข้มที่หน้าประตู และกันบุคคลภายนอกเข้าไป เมื่อถึงเวลา เก้านาฬิกาสี่สิบนาที ขบวนรถลุงพล หรือนายชัยพลวิภา และป้าแตน นางสมพรหลาโพ พร้อมขบวนรถอนามัย และนางสาวิตรีวงศรีชา พ่อแม่น้องชมพู่กว่าสิบคัน ซึ่งเข้าบริเวณศาลจังหวัดมุกดาหาร โดยนายชัยพลวิภา หรือลุงพล และนางสมพรหลาโพ หรือป้าแตน เดินทางมาถึงบริเวณศาล พร้อมกับนายสุรชัยชินชัย ทีมทนายความ โดยสวมใส่สูทสีกรมท่า ขณะที่ป้าแตนสวมใส่เสื้อสีขาว เพื่อรับคำพิพากษาคดีน้องชมพู่ เวลา เก้านาฬิกาสี่สิบสองนาที นายอนามัยวงศรีชา และนางสาวิตรีวงศรีชา พ่อแม่ของน้องชมพู่ เดินทางมาถึงศาล โดยแม่น้องชมพู่เปิดกระจกรถ สวัสดีสื่อมวลชน พร้อมยิ้มทักทาย ก่อนจะเข้าไปที่ศาล ผู้สื่อข่าวรายงานว่า ลุงพลกับป้าแตน ได้เดินทางเข้าไปด้านในก่อน จากนั้นครอบครัวของน้องชมพู่ เดินเข้าไปทีหลัง สังเกตได้ว่ามีการหลีกเลี่ยงที่จะเผชิญหน้ากันกับอีกฝ่าย เปิดประวัติลุงพล ย้อนเรื่องราวผู้ต้องสงสัย จนก้าวสู่คนดัง ตกเป็นจำเลย คดีน้องชมพู่ จากคดีดังในปี หกสาม กับการหายตัวไปของน้องชมพู่ เด็กหญิงวัยสามขวบ กระทั่งพบว่าเสียชีวิต จนถึงวันนี้เป็นเวลากว่าสามปี ซึ่งศาลจังหวัดมุกดาหาร นัดตัดสินคดีดังกล่าว โดยหนึ่งในจำเลยคนสำคัญ คือนายชัยพลวิภา หรือลุงพล โดยลุงพลเกิดวันที่ สิบเจ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยสิบเก้า ปัจจุบันอายุ สี่สิบเจ็ด ปี มีภรรยาชื่อนางสมพรหลาโพ หรือป้าแตน มีบุตรด้วยกันสองคน ภูมิลำเนาเป็นคนตำบลหนองแวงใต้ อำเภอวานรนิวาส จังหวัดสกลนคร โดยก่อนหน้าประกอบอาชีพทำไร่ทำนาและรับจ้างทั่วไป และเคยเป็นตัวแทนธุรกิจขายตรง เริ่มเป็นที่รู้จักจากคดีน้องชมพู่ ชื่อของลุงพลเริ่มเป็นที่รู้จักในโซเชียล จากคดีของน้องชมพู่ เด็กหญิงวัยสามขวบ ที่หายตัวไปก่อนจะพบว่าเสียชีวิต และศพอยู่ห่างจากหมู่บ้านประมาณสองกิโลเมตร จากสภาพศพที่มีร่องรอยหนามตามแขนขา ก่อนจะพบกางเกงที่ถูกถอดเอาไว้ของผู้เสียชีวิต รวมไปถึงรองเท้าที่ตกหล่นอยู่ระหว่างทางทำให้ตำรวจสันนิษฐานว่าต้องมีผู้อยู่เบื้องหลัง หลังการลักพาตัวของน้องชมพู่ไปอย่างแน่นอน โดยลุงพลคือหนึ่งในผู้ต้องสงสัยในคดีนี้ หลังจากนั้นมาก็มีกระแสลุงพลฟีเวอร์ คดีน้องชมพู่เป็นคดีใหญ่ที่สังคมให้ความสนใจ โดยเกิดกระแสวิพากษ์วิจารณ์อย่างมากในโลกโซเชียล ทำให้สื่อต่างๆ หันมาสนใจได้มีการเชิญลุงพลไปออกสื่อต่างๆ รวมถึงวงการบันเทิงและยูทูบเบอร์ ลุงพลได้มีโอกาสร่วมงานในวงการบันเทิง อาทิ พรีเซนเตอร์ รับงานรีวิว เดินแบบ ถ่ายแบบ รวมถึงในบางงานก็รับงานคู่กับป้าแตน ภรรยาของตน ต่อมาได้เปิดช่อง YouTube ชื่อช่องว่า ลุงพลป้าแตนแฟมิลี่ โดยมีผู้ติดตามมากกว่า สามแสนห้าหมื่นแปดพัน คน อีกทั้งลุงพลยังได้ร่วมงานกับนักร้องลูกทุ่งชื่อดัง อย่างจินตลาพูนลาภ มีการร้องเพลงคู่กัน และเล่น เอ็ม วี เพลงเต่างอย ทำให้เกิดเป็นกระแสลุงพลฟีเวอร์ในโลกโซเชียล แม้คดีของน้องชมพู่จะยังไม่ปิด ต่อมาได้มีการออกหมายจับลุงพล กระทั่งในเดือนมิถุนายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ศาลจังหวัดมุกดาหารได้อนุมัติหมายจับลุงพลสามข้อหา เกี่ยวกับคดีน้องชมพู่ โดยมีความผิดตามประมวลกฎหมายอาญา ในข้อหาพรากเด็กอายุไม่เกิน สิบห้า ปี ไปเสียจากบิดามารดา โดยปราศจากเหตุอันควร ทอดทิ้งเด็กอายุไม่เกิน เก้า ปี เพื่อให้เด็กนั้นพ้นไปเสียจากตน โดยประการที่ทำให้เด็กนั้นปราศจากผู้ดูแล เป็นเหตุให้เด็กถึงแก่ความตาย และการกระทำใดๆแก่ศพ หรือสภาพแวดล้อมในบริเวณที่พบศพ ก่อนการชันสูตรพลิกศพเสร็จสิ้น ในประการที่น่าจะทำให้การชันสูตรพลิกศพ หรือผลทางคดีเปลี่ยนแปลงไป ก็ต้องติดตามกันต่อไปนะครับ ว่าคดีนี้จะจบลงอย่างไร